สวัสดีผู้เล่น PB ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินโซลาจะมาสอนเพื่อนๆเล่นกิจกรรม ลากเพื่อนมาโชว์เซียนสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ากิจกรรมเชิญเพื่อนมาทำยังไงนะแอดมินวันนี้แอดมินโซลามีคำตอบมาให้แล้วนะคะ กิจกรรมชื่อว่าลากเพื่อนมาโชว์เซียน โดยกิจกรรมจะแบ่งออกเป็น 2 part ด้วยกัน ได้แก่ ภารกิจสำหรับผู้เล่นใหม่จะมีทั้งหมด 4 ภารกิจด้วยกัน และภารกิจสำหรับผู้เล่นเก่าจะมีทั้งหมด 5 ภารกิจด้วยกัน ซึ่งของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปตามนี้นะคะ ไฮไลท์ของของรางวัลก็คือ บาเลตออสเมียมนูซันทารา7วันนะคะ ก็คือแจกบาเลตกันไปเลย 7 วันสำหรับผู้เล่นเก่านะคะ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเซตที่จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้ level up แล้วก็อัพยศได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะมาเริ่มจากภารกิจสำหรับผู้เล่นเก่าก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องกดล็อกอินกันก่อนเลย กดล็อกอินตรงนี้ พอเข้าหน้าเพจมาแล้วก็กดล็อกอินได้เลย เราก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ อันนี้เป็น ID ของแอดมินโซลาเองนะ ถ้าใครพบเจอก็ทักทายกันได้นะคะ โอเค พอเข้ามาปุ๊บ เนื่องจากว่าแอดมินโซลาผู้เล่นเก่าก็จะมีภารกิจผู้เล่นเก่าขึ้นแบบนี้นะคะ ภารกิจที่ 1 เล่นเกม 60 นาทีต่อวัน รวมทั้งระยะเวลาทั้งหมด 5 วัน อันนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นติดต่อกันนะคะ แค่เล่นเกมวันละ 60 นาทีให้ครบ 5 วัน ในตลอดระยะเวลากิจกรรมก็คือวันที่ 14 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องเล่นต่อเนื่องกัน ก็คือสมมุติว่าเราเล่นวันนี้ครบ 60 นาทีไปแล้ว มันก็จะแต้มให้ตรงนี้ 1 วัน แล้ววันถัดไปเราไม่ได้เล่นแล้วมาเล่นอีกวันหนึ่งมันก็จะแต้มให้เป็นวันที่2นะคะ ก็พอครบ 5 วันปุ๊บก็จะได้รับของรางวัลไปเลยนะคะ ถัดมากิจกรรมแชร์ เราก็กดแชร์ ก็คือเป็นการแชร์กิจกรรมนี้ไปที่หน้าเพจ ไม่ใช่หน้า Facebook ของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลย กดแชร์ 1 ครั้ง ก็จะได้แต้มแบบนี้ 1 ครั้งนะคะ โดย 1 วันเนี่ยแชร์ได้ 1 ครั้งนะคะ พอแชร์ครบ 2 ครั้งปุ๊บ ก็จะรับรางวัลไปได้เลยนะคะ ถัดมากิจกรรมเชิญเพื่อน โดยกิจกรรมเชิญเพื่อนก็จะแบ่งออกเป็น 3 part ด้วยกัน อันดับแรกเราต้องเชิญเพื่อนก่อน โดย Copy Code ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ Copy Code ตรงนี้ก็จะขึ้นให้ Copy แล้วก็กด Ctrl C แล้วกดโอเคปุ๊บ เรา Copy อันเนี้ยโค้ดอันเนี้ยไปให้เพื่อนๆของเราที่เราอยากจะเชิญทั้งหมด เราต้องเชิญให้ครบทั้งหมด 5 คนนะคะ ถึงจะได้ของรางวัลนะคะ อันดับที่ 2 เพื่อนที่ถูกเชิญจะต้องมีการเล่นจน level up จนถึงเลเวล 12 นะคะ และเข้าร่วม clan เดียวกันกับผู้เชิญก็คือเข้าร่วม clan เดียวกับเรานั่นเอง พอเล่นได้ถึงเลเวล 12 แล้วเข้าร่วม clan เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย กิจกรรมตรงนี้ก็จะถูกติ๊กหมายถึงว่าเป็นการเคลียร์ภารกิจตรงนี้ไปก็จะได้ของรางวัลนะคะ ก็คืออันดับแรก เชิญเพื่อนก่อน กด copy code กดโอเค กด Ctrl copy code Ctrl C กดโอเค แล้วก็ส่งโค้ดเนี่ยให้กับเพื่อน เสร็จปุ๊บเพื่อนเนี่ยก็จะต้องเล่นจนถึงเลเวล 12 แล้วเราก็จะได้แต้มภารกิจที่ 2 อันนี้ เสร็จปุ๊บเพื่อนจะต้องเข้าร่วม clan เดียวกับเราภายในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ เราก็จะได้แต้มภารกิจที่ 5 ตรงนี้ และของรางวัลทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของคุณไปทันทีเลยนะคะ โดยข้อมูลอะไรพวกนี้คือเราทำภารกิจเสร็จไปปุ๊บ ข้อมูลจะอัปเดตในวันถัดไปนะคะ เวลาตี 4นะคะ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะแบบเอ้ยทำไมแอดมินผมทำผ่านแล้วทำไมมันไม่ขึ้นให้ ก็รอ refresh ตอนตี 4ของอีกวันหนึ่งแล้วถ้าจะตื่นมา refresh นะคะ โอเค ถัดมาเราไปดูกิจกรรมของผู้เล่นใหม่กันบ้าง หน้ากิจกรรมก็จะขึ้นภารกิจสำหรับผู้เล่นใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ สำหรับผู้เล่นใหม่เราได้โค้ดเชิญจากเพื่อนมา เราสามารถมากรอกรหัสเชิญตรงนี้ได้เลย เมื่อกี้ที่ได้โค้ดเชิญจาก ID ของ Admin Solar มานะคะ กด Enter ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้ว แล้ว ID ของเราเนี่ยก็จะไปขึ้นอยู่ที่ Account ของผู้เล่นที่เชิญเรามานะคะ ก็กดโอเคไป แล้วนอกจากนี้เราสามารถเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้อีกโดย Copy โค้ดตรงนี้เหมือนกับขั้นตอนเมื่อกี้เลยก็คือ copy code ตรงนี้กด Ctrl C แล้วก็ส่งโค้ดตัวนี้ให้เพื่อนใหม่ของเราได้ เลย แล้วเราก็จะได้ ทำภารกิจนี้สำเร็จเหมือนกัน ก็คือเชิญเพื่อนทั้งหมด 5 คนนะคะ จะต้องเป็นเพื่อนใหม่ที่สมัคร ID PB ใหม่เท่านั้นนะคะ จะไม่ใช่คนที่แบบมี ID อยู่แล้วอย่างเช่น ถ้าเอา ID นี้ไปเชิญเพื่อนที่เป็น ID ผู้เล่นเก่าจะไม่ได้ของรางวัลนะคะ ก็จะถือว่าไม่ผ่านภารกิจเนาะ เสร็จปุ๊บ พอเราสร้าง ID ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราต้องเล่นให้ถึงเลเวล 9 เลเวล 9 นะคะ เลเวล 9 ก็คือ นับไปยศ อันดับที่ 9 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตารางยศกันอีกทีเนาะ พอสร้างบัญชีผู้เล่นใหม่แล้วไปถึงเลเวล 9 แล้วเนี่ย เราก็จะได้ เคลียร์ภารกิจตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเข้าร่วม clan ด้วย ถ้าเราเข้าร่วม clan อื่นเราก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเข้าร่วม clan เดียวกับเพื่อนที่เชิญเรามาเพื่อนเราก็จะได้ของรางวัลด้วย เสร็จปุ๊บภารกิจถัดไปก็คือการแชร์บน Facebook นะคะ ก็เหมือนกันเลย 1 วันแชร์ได้ 1 ครั้ง แชร์ครบ 2 ครั้งก็จะถือว่าเป็นภารกิจสำเร็จนะคะ เอาใหม่นะ อันดับแรกเรา copy code จากเพื่อนที่ได้มาแล้วเราก็กด enter ปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า ตะกี้พลอยกดเชิญเพื่อนไปแล้วนะ ก็จะได้ขึ้นว่าเราได้เพิ่มเพื่อนคนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราสามารถ copy code ของเราไปให้เพื่อนที่สมัคร ID ใหม่ได้อีก พอได้ครบ 5 คนภารกิจนี้ก็จะสำเร็จ เสร็จปุ๊บเราก็เล่นไปจนถึงเลเวล 9 พอเราเล่นไปจนถึงเลเวล 9 ก็จะได้ภารกิจที่ 1 เราก็จะสำเร็จ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าร่วม clan clan ใดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเข้าร่วม clan เดียวกับคนที่เชิญเรามาเนี่ย คนที่เชิญเรามาเขาก็จะได้ของรางวัลด้วย เสร็จปุ๊บเราก็ไปแชร์บน Facebook นะคะ แชร์บน Facebook ครบ 2 ครั้ง ก็จะได้ของรางวัลเช่นกัน ของรางวัลก็ตามนี้เลย ถ้าทำภารกิจครบหมดทุกอันก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ